นี่ นายไม่ร้อนเหรอ
ไม่ร้อนหรอก เพราะเราใส่น้อมจิตเสื้อนักเรียนแอร์คูลเบอร์ห้า
มาแล้วครับ การทดสอบป้องกัน ยู วี test หนึ่ง ยิงอุณหภูมิแบบเกมโชว์ ใครร้อนก่อนแพ้
เฮ้ย ได้ สามสิบเจ็ด องศา
ก็อุ่นๆนะ เฮ้ยสามสิบสามองศาเย็นกว่าตั้งสี่องศา
สามารถลดอุณหภูมิขณะใส่ได้ หนึ่งถึงห้า องศา
มันพังมั้วเนี่ยเป็นไปได้ไงเนี่ยหรือแบตมันจะหมดวะเนี่ย
test สอง ท้า ยู วี แบบห้องแลบหลุดโลก วิธีง่ายๆ แปะแผ่นทดสอบไว้ที่พุง
ไปไปดูผลกัน
โอ้โห นั่น ม่วงเชียว
เฮ้ยทำไมขาวจังอะ
ยู วี เหรอ ก็ไม่เท่าไหร่นะ
โหนี่มันเสื้ออะไรเนี่ยลดอุณหภูมิแถมยังกันรังสี ยู วี อีก
ป้องกันรังสี ยู วี เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แสงมาแต่ผิวไม่พัง น้อมจิตเสื้อนักเรียนแอร์คูลเบอร์ ห้า รอดแดดได้จริง การันตีโดยมาตรฐาน Cool Mode และฉลากเบอร์ ห้า ผลิตจากเส้นใยผ้าไมโครโฟล เนื้อผ้าเย็นสบาย ป้องกันรังสี ยู วี กระทบผิวได้ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แถมผ้าแห้งไว ระบายอากาศได้มากถึง สอง เท่า
น้อมจิตใส่เลยไม่ต้องคิด คิดได้เลย
กลับมาก่อนฝากซื้อด้วยตัวหนึ่ง กลับมาก่อน